ลุงดำกับเฮียฮ้อ เกษียณของลุงดำกับเฮียฮ้อ ลุงดำเป็นช่างซ่อมจักรยานในร้านเฮียฮ้อ วันหนึ่งเมื่อลุงดำต้องตายลงไป ก็ไม่มีมรดกอะไรให้ลูกเลย ช่างซ่อมจักรยาน ลูก อาจจะไม่ได้มาเป็นช่างแทนลุงดำ ขณะที่เฮียฮ้อยังเหลือ ถ้าเฮียฮ้อตายไป เฮียฮ้อยังมีมรดกคือร้านจักรยานให้ลูก งานประจำส่วนใหญ่ไม่ต่างอะไรกับลุงดำ เพียงแต่ตำแหน่งดูดีรายได้มากกว่า แต่วันหนึ่งเมื่อเกษียณอายุก็ส่งต่องานที่ทำให้ลูกไม่ได้ ก็มีคนรู้จักที่พ่อแม่เขาตำแหน่งใหญ่โต พอเขาเกษียณแล้ว ตำแหน่งใหญ่โตของเขามันส่งมอบให้ลูกไม่ได้ ลูกเขา ไม่ทราบว่าผิดพลาดตรงไหน เขาก็ไม่ได้ตำแหน่งใหญ่โตเหมือนพ่อแม่ของเขา นี่คือเหตุผลที่ เราหลายคน ควรหาอาชีพที่ เป็นมรดกตกทอดได้ หรือเป็นเจ้าของกิจการ โรเบิร์ต คิโยซากิ ตำนานของพ่อรวยสอนลูก พ่อรวยพ่อจน โรเบิร์ต คิโยซากิมีพ่อ เป็นตำแหน่งใหญ่ในวงงานราชการ แต่งตัวหรูหรา มีบ้านหลังใหญ่ ขับรถสวย แต่ ได้มาด้วยเงินประจำตำแหน่ง เนี่ย แต่งตัวหรูหรา มีตำแหน่งใหญ่โต เงินเดือน มากมายพอสมควร เขาเรียกว่าพ่อจน แต่ในขณะที่พ่อรวยของโรเบิร์ต คิยาสกิก็คือพ่อของเพื่อน ซึ่ง ปกติจะขับรถเก่าๆ วันที่เขาจะไปประมูลงาน เขาถึงจะเอารถคันใหม่สวยหรูมาขับ แล้วแต่งตัวหล่อ วันที่เขาไปประมูลงาน วันที่เขาไม่ประมูลงาน เขาก็แต่งตัวธรรมดา แต่สินทรัพย์ของเขา มันมีมากมาย ถึงขนาดกินชั่วลูกชั่วหลานก็ไม่หมด อันนี้คือพ่อรวยของโรเบิร์ต คิโยซากิ หลักเกณฑ์ของการเกษียณอย่างเกษมก็คือ ของชาวยิวส่วนใหญ่ด้วยก็คือ ให้เงินทำงานแทนเรา เราจะไม่ทำงานเพื่อเงิน หลักการของคนรวยของโรเบิร์ต คิโยซากิ เขาแบ่งเงินของมนุษย์ไว้เป็นเงิน4ด้าน ด้านแรกเป็นลูกจ้าง ด้าน2เป็นเจ้าของกิจการ ด้าน3เป็น คล้ายๆกับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดอะไรอย่างเงี้ย ด้านที่4เงินมันจะทำงานของมันเอง ในหลักการวันหลังจะมาเล่าให้ฟัง ก็อยากฝากเรื่องลุงดำเป็นช่างซ่อมรถ ถ้าลุงดำตาย ก็ลูกก็มาเป็นช่างซ่อมรถแทนลุงดำไม่ได้ ถึงได้ก็อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งแทนของลุงดำ แต่ ไอ้ร้านของเฮียฮอที่ลุงดำทำอยู่ ถ้าเฮียฮอตาย ลูกก็ได้มรดกเป็นร้านนั้น ถึงไม่ได้มรดกเขาก็กินได้จนตาย